สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nine_Kawin นะครับวันนี้เรามาเก็บเวลกันที่ Nightmare Pyramid นะครับ มาตีเจ้าตัว Nightmare Minotaur นะครับ กับพวกวิลิตแล้วก็มัมมี่นะสาม สามตัวนี้นะครับ ก็เป็น dungeon ที่ ให้ เอ พี ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตอนนี้เอาตัว a d c o s นะครับมาเก็บเวลนะ ตอนนี้ก็เลเวล เก้าสิบเอ็ด แล้วนะครับ ไม่ได้เล่นมานานนะครับ ก็เลยลองเอามา ปั้นเลเวลนะ ปั่นปั่นเลเวลต่อนะครับ อันนี้เซตที่ใช้ก็จะเป็นของบ้านๆนะ ก็จะเป็นพวกแหวนโจรนะ แหวนโจรเสื้อกล้ามเกงใน แล้วก็ เป็นกาตาเลดบวกห้าใส่งูดำแล้วก็ใส่ แมงแดงนะครับ เพื่อดูดเลือดนะครับ อันนี้ตัวนี้เป็นตัวสาย Dex นะครับ ไม่ใช่เป็นตัวสายคิล้วนๆนะครับ ก็จะเวลาตีนะครับ มันก็จะมีเลขขาวนะ เพราะผมไม่ได้เน้นไปทางแบบคิร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนแรกเนี่ยกะจะปั้นเป็นสายมีดนะ แต่ว่า เล่นไปเล่นมาดูดูเหมือนว่าสายมีดมันจะใช้ เอ เอส พี ดี เยอะนะครับ ก็เลยว่า ก็เลยคิดว่า ทำเป็นลองทำเป็นกาต้าดูนะครับ กาต้าดูดเลือดนะครับ ซึ่งมันก็จะดูดเลือดไม่เร็วเท่าสายสายมีดนะ สายมีดที่ผมทำจะเป็นสายสายสามแมงแดงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกาต้าผมใส่แค่ใส่ใส่แมงแดงได้แค่หนึ่งใบเองนะครับ ก็เลยทำให้ดูดเลือดช้านิดนึงนะครับ แต่ก็ โดยโดยรวมแล้วนะครับ ที่ผมลองมาเก็บเวลที่นี่ดูนะครับ ก็ยืนได้นะ ไม่ต้องใช้ปั๊มนะครับ ประหยัดประหยัดเลยนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนจะมี กิจกรรมนะ เป็นเหมือน คูณจำนวนมอนนะครับทำให้มอนมันเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะในในข้อมูลตรงนี้นะครับ แต่มอนมันจะเยอะนะครับที่ dungeon พีระมิดนะครับ Nightmare นะช่วงนี้นะครับ คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะ มีปาร์ตี้อยู่ตลอดนะครับ เพราะส่วนมาก ในช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปเลเวลที่ไหนกันนะ ก็จะมาที่ Nightmare กันนะ เพราะว่าเพราะว่าเลเวลขึ้นเร็วมากนะ พุ่งกระฉูดเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่ฮะตีก็เรื่อยๆนะชิวๆไปนะครับ เอ ส พี ดี ตอนนี้ผมกดยานะ กดยาช่วยไปก็ทำให้ เอ ส พี ดี ผมเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ พอดีนะครับ ซึ่งยาที่ผมกดเนี่ยก็จะเป็นยาที่ได้จากการกดไข่นะฮะ กดไข่ สุ่มมันไม่ได้ของดีนะ มันได้แต่ยาก็เลยมาเผายาเล่นๆนะฮะ นี่ พอมี backslide หลบ skill มันบ้างนะ ไอตัววัวนะครับ นี่ฮะ ก็เดินตีไปเรื่อยๆนะครับ ก็ มอนไม่ได้เก่งอะไรมากนะ แต่ว่าอาศัยอาศัยหลบ skill ให้มาให้ดีๆนะครับ ถ้าโดน skill บ่อยๆเนี่ยอาจมีสิทธิ์ที่จะตายได้นะ ตายทีนึงก็ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เก็บอยู่หลายนาทีอยู่เหมือนกันนะฮะ นี่ฮะ ตีไปชิวๆนะ อันนี้เป็นใส่เป็นกาต้านะ กาต้าเลด ถ้ามีเยอะๆเราก็ไปมุดกิมนะฮะมุดกิมก็อาจจะไม่ได้แรงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่มัฟกิมหรือว่าอะไรนะ ก็เป็นของธรรมดาธรรมดานะฮะ ก็ damage กิมก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน นะครับ ก็กดจนเมื่อยมือเหมือนกันนะฮะ แต่ว่ามอนเยอะมากที่นี่นะครับ นี่ฮะ ก็แวะมาทักทายเพื่อนๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ห่างหายกันไปนานนะ <laughs> ลาจอกันไปนานนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe Channel กันด้วยครับสำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆกันไปก่อนครับ สวัสดีครับ